คนคืออ้ายคือสิบ่มีปัญญา สิคู่ควรน้องลาคนดี
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบมาถึงเมืองคองทั้งทีต้องหาอะไรที่มันแซบกินบ้างนะฮะ
ต่อไปครับเจอเมนูเด็ดนะครับ
ไม่ยัง
มาล่าครับมาล่าเป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าตลาดย่อมๆไทยถึงสะพานลำน้ำคลองเลยครับนี่จุดนี้นะครับนี่ตลาดน้อยครับพี่น้อง กินข้าวครับกินข้าว
ต้องได้กินต้องได้กิน
มาล่าครับ
นี่ไง
มาล่า
ต้องล่าแล้วล่ะเพราะว่าไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะครับตอนนี้
อันนี้ต้องเพิ่ม อันนี้กี่บาท ต้องจ่าย
10 บาทค่ะ
นี่ตอนนี้จองหมดแล้วนะครับ
มีเหรียญมีเหรียญ
รู้สึกเหมือนจะจองหมดแล้ว
มือเลอะมือเลอะอย่า
ยังเหลือไหมครับนี่ครับ
หยิบง่าย
มีปลาเลอะค่ะอยู่ในตู้
โอ้มีปลาเลอะนะครับ ปลาเลอะแปลว่าอะไรครับ
ขายมายังไง
เยอะ
เยอะ
เยอะแยะ
มีนักนะครับมีนักมีเยอะมีปลาเลอะนะครับมีเยอะเลย
ค่ะอันนี้ของหนูนะ
อ๋องั้นเอาลงเอ้ยมันสุกหรือยังเจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
จองกันหมดแล้ว
เราไม่ได้ดูแล
จองกันไปหมดแล้ว เรามากินหมาล่าที่นี่ฮะ อาจจะอร่อยกว่าในเมืองก็ได้นะ
มันมีร้านเดียว
ใครสิฮู้
ค่ะ ไม่แล้วนะ
เอาละครับกำลังย่าง รายการเลาะเซาะแซบของเราวันนี้นะครับ เรามาเลาะมาเซาะมาแซบบริเวณ สะพานมิตรภาพแม่น้ำคลอง ยังคงความสวยงาม ในเรื่องของน้ำ นะครับคลองนะฮะชื่อของเขาเลยคือแม่น้ำคลอง พี่น้องเอ้ย เบื้องในกว่าผู้ มองพักอันนี้ก็เป็นมองพักอีกหมองหนึ่งนะครับพี่น้อง ทางใต้พูนนะครับสะพานพวกเป็นมองพักอีกหมองหนึ่งครับพี่น้องครับ อยู่ในบริเวณสะพานมิตรภาพแม่น้ำคลอง นะครับ เรากำลังรอนะครับ รอแนวกิน นะครับรอแนวกิน เข้าหลังบ้านเลย เนี่ยคุณยายกำลังตกแต่ง นะครับเพื่อให้ อร่อย อุ้ย อย่างเด็ดเลยครับอย่างเด็ดเลยครับ
หมูย่างหมูสามชั้นครับบ่าวเต๋อ
แล้วก็ทาด้วยน้ำหมาล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อุ้ย
ซอสค่ะซอสหม่าล่า
ซอสหมาล่า ควันกระมงเลยพี่น้องเอ้ย ดูเป็นแซ่บขนาด หมาล่าหมาล่า อุ้ย ต้องไล่ต้องไล่ท่านจองไว้นี่ผมต้องมาไล่
เอาไว้ปุ้นมาพนองจะรู้ได้ป้าไหน
นี่เป็นร้านกาแฟนะครับพี่น้องตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ คือไปนั่งดื่มกาแฟได้ มีทางลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพากันเลาะไปน่าจะไปเลาะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่านะ เรามีทางลงร้านกาแฟ ทางใต้เป็นร้านกาแฟนะ โอ้ยน้ำเนี่ยแห้งขนาดไหน น้ำแห้งขนาดเลยพี่น้อง งามแท้บรรยากาศนะครับบรรยากาศดีดีๆนะครับช่วงที่เรา รอหมาล่านะครับรอหมาล่าเราก็มาเดินดูบรรยากาศนะครับ บริเวณรอบๆนะฮะบริเวณรอบๆสะพานมิตรภาพนะครับนี่แหละนะครับคือบรรยากาศนะครับเมืองคองนะฮะ อยู่บนสะพาน มิตรภาพข้ามแม่น้ำคลองนะพี่ของแซ่บพี่น้อง
นี่บ่าวเตอครับ อาหารแรงคาบแรกของเราบาร์บีคิวแล้วก็มาล่าครับมาละ10 บาท15 บาทครับนี่มีหลากหลายเมนูครับ
นั่งรอมาตั้งนานนะครับเสร็จแล้ว
นั่งรอมานานร้านเด็ดร้านแซ่บที่สุดในเมืองคองบ่าวเตอครับ
เพราะ
และก็ขายดีที่สุดในเมืองคองครับ มีร้านเดียว พี่น้อง
<laughs>
สุดยอดเลยครับนี่
นี่ เห็นไหมครับพี่น้องนี่
เผ็ดจัดจ้านครับ บ่าวเตอพี่น้องเอกกินคักขนาด ใจเย็นๆเดี๋ยวเลี้ยง
แซ่บเลย สงสารคนถือกล้องนะ
ยอด
พี่น้อง กินไปนำ เบิ่งวิวไปพร้อม ข้างหลังนี่ น้ำคลอง มันเป็นน้ำคลองแบบตะคองเลย ชื่อแม่น้ำนะครับแม่น้ำคลอง นะครับแล้วก็เราก็ยืนอยู่บนสะพานมิตรภาพแม่น้ำคลองด้วย
นี่พี่น้อง กล้วยเมืองคองครับ
ขออนุญาตก่อน
หวีละ10 บาทที่10 บาท เอาซีมนู้ครับ
นี่อยู่สวน จากสวนนี่
ครับเมียน บรรยากาศเนี่ยวิวหลังร้านเลยเบ้าคุณนะผู้สาวเล่นน้ำผมนั้นอยู่ ตามลำธารเลยครับกล้วย กินกล้วยพี่น้องเลย
กล้วยเฮิม
พี่โฟสวัสดีครับพี่เต๋อสวัสดี
อ๋อ
อ้าวสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ
สวัส
คนดั
้
ดี
งครับคนดังเมืองคอง
<laughs> สวัสดี FC ช่องแม่โขงออนทัวร์แล้วก็ช่องพี่เต๋อเลาะเซาะแซบด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับแล้วก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผมครับ
YouTube ช่อง M on Tour ครับเจ้าของที่พัก
ครับ เอ็มออนทัวร์ครับผม
ฮักเมืองคองโฮมสเตย์ครับพี่น้องครับ
ครับผม
อยู่ถึงหัวสะพานเลยพี่น้องจุดนี้ครับนี่
ที่เราจะพักคืนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ครับเจ้าของรีสอร์ท
ครับมีโอกาสมาเที่ยวได้
โฮมสเตย์มาต้อนรับเลย
M on Tour
M on Tour เดี๋ยวมาแล้วเรามีกิจกรรมเด็ดๆอยู่
<laughs> อ่า วันเราเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ FC แล้ว
ที่พักกัน ครับ โอเคโอเค ผมรู้แล้วต้องเป็นอะไรผมรู้แล้ว
<laughs>
ที่สำคัญนะครับถ้าเจอ
<laughs>
M on Tour จะต้องมีอะไรที่พิเศษอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวรอติดตามชม
บ่าวเตอครับ
ครับ
จำความหลังได้ไหม เราเจอ M on Tour ครั้งแรกที่ไหน
ประเทศ
ที่ไหนอเมริกาป่ะ
เพื่อนบ้าน
ใกล้ๆนะใกล้ๆของไทยเรานี่เองเจอ กันครั้งแรก
M on Tour นะครับครั้งแรกเราออกทริปด้วยกันที่เมืองวังเวียงครับ M on Tour พาสาวหัวพันสาวซำเหนือไปกินข้าว
อ่า
โอ้โห
ที่บูรกูลนึง วันนี้ บ่าวเต๋อครับ เห็นสาวงามติดใจบ่ได้
เอ
อยากไปอีกพี่น้องเอ้ย
อย่างไปถาม
ย่างมาถาม
น้องน้อง อันนี้ใครเหรอแต่เนี่ย เอ็มออนทัวร์ครับ
เอ็มออนทัวร์ครับ
พาสาวๆไปออนทัวร์
พาสาวๆไป 4-5 คนวันนั้น
ที่วังเวียง
เดี๋ยวด่านเปิดนี่เราไป
ใช่
หาสาวซ้ำเหนือ
อ่า
ถึงแขวงหัวพันเลยครับบ่าวเต๋อ
ครับผม เดี๋ยวมีโอกาสเราไปอยู่ลาวกันสักเดือนหนึ่งเลย
เอ้
ไปปี
ถ่ายคลิป
ย
นึงเลยก็ได้
อ่า
เอ็มออนทัวร์ครับ กล้วยบ้านเอ็มนี่ขายถูกมากหวี10 บาทชิมให้ชิมเลย
วี วี10 บาท
ครับ10 บาทนะ
ครับ
ถูกมากเลยเอาคนละลูก มา
ครับผมขอบคุณครับ
กินมากเดี๋ยวกินอาหารเย็นไม่ได้อิ่มพี่น้อง
อืม บอกกล้วย
กล้วยครับ10 บาท
เซอร์ไพรส์
อันนี้เป็นกล้วยที่ปลูกตาม
<laughs>
กล้วยกล้วยที่บ้านพี่คมเขาเรียกอะไรไม่รู้กล้วยเหมือนกัน
ริมเขา กล้วย เหมือนกัน
กล้วยเหมือนกัน
บ้านเอ็มเรียกว่าอะไรกล้วย
กล้วยกล้วยเหมือนกัน
บ้านเราเรียกว่ามะกล้วยเนาะ
อืม อืม
มากล้วย
มะกล้วย
เลย
มา
ที่พักของเอ็มเนี่ย มีอะไรบ้าง อยู่บริเวณ
ที่พัก
กิจกรรมอะไรของอาหารเนี่ย
กิจกรรมหลักๆก็ส่วนมากก็ตอนเช้าก็จะไปดูทะเลหมอก
ที่ไหนอ่ะ
ที่จุดชมวิวเด่นทีวีหมอกสวยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปดู
พรุ่งนี้เช้าไปกันบ่าวเต๋อ
กี่โมงกี่โมง
เดี๋ยวรอติดตามตี 5:30
ตี 5:30
5:30พลาดไม่ได้นะจ๊ะ
แต่ทางขึ้นนี่โหดน่าดูแต่ไปถึงแล้วรับรองว่าคุ้มค่าการเดินทางแน่นอน
จะบอกให้
เอ็มออนทัวร์ครับตอนนี้ผมมาผมบอก บ่าวเต๋อว่า ทะเลหมอกเด่นทีวีนี่บ่าวเต๋อเข้าใจว่าจะเป็นร้านขายทีวีอยู่
อ่า
บนดอย
อืม
คือที่มาที่ไปเนี่ยเดี๋ยวเอ็มเล่าประวัติให้ฟัง
โอเค
เอาดิ
แต่ก่อนเมืองคองเนี่ยสัญญาณทีวีจะไม่มี
ครับ
อือฮึ
ถ้าจะดูมวยแต่ก่อนนี่มวย เวลาเขาต่อยกันจะขึ้นไปดูที่เด่นทีวี
อ๋อแสดงว่าจุดนั้นมันเป็นจุด
คือมันเป็นเด่นแล้วก็มีสัญญาณทีวีอยู่ที่เดียว
โอ้
ก็เลยได้ชื่อเด่นทีวีมา
เด่นทีวี
แล้วตอนนี้ที่บ้านเมืองคองข้างล่างนี่ มีคลื่นมีสัญญาณหรือยัง
ตอนนี้มีหมดแล้ว 4G 5G เดี๋ยวนี้พัฒนาไปเยอะ
โอ้
ครบครบ
มีคลื่นทุกอย่าง
มีครบ ไฟฟ้ามีครบแต่ทางเข้ายังโหดอยู่
อือฮึ
ยังโหดยังลำบากเนาะ
แต่มาถึงแล้วคุ้มค่าการเดินทางแน่นอน
คุ้มค่ามาก
ต้องไปให้ได้
นั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ขึ้นครับเด่นทีวีเนี่ย
ก็ มอไซค์ก็ได้รถยนต์ก็ได้ถ้าฝนตกต้องเป็นรถยนต์ขับสี่อย่างเดียว
โอ้โห
อือฮึ
เพราะว่าทางค่อนข้างจะโหดเดี๋ยวรอติดตามดี
ครับพี่น้อง
ขับขับขับ
กว่าครับตรงนี้
ประมาณขึ้นไปประมาณกิโล
พร้อมกันสี่คนเนี่ยนะ
ขับสี่คนเลย
จากตีนเขาขึ้นไปประมาณกิโลครับ
จากตรงนี้ไปประมาณ10 กิโลนู่นครับยอดเขาอยู่หลังเรานู่นยอด้ตรง
โอ ย
มีเรื่องหนึ่งที่คุยกันมาตลอดทางเลย
ครับผมครับ
ครับ
มาหาเอ็มเนี่ย
ครับ
เราเจอเอ็มที่วังเวียง
3 ปีที่แล้ว
ก็มี
นาน
นานแล้วนาน
นานแล้วสามก่อนโควิดสามน่าจะ3 ปีแล้ว
นั่นแหละ นั่นแหละ เราเจอเอ็มที่วังเวียงก็มีนะ มีสาวๆอ่ะ
ครับ
ถ้ามาที่นี่
แต่วันนี้ต้องขาดไม่ได้
ใช่
มาหาเอ็มออนทัวร์ที่ขาดไม่ได้คือต้องมีสาวๆ
นี่ ผมรู้แล้วผมจำได้แล้วทุกครั้งที่เอ็มออนทัวร์ออกทริปไม่ว่าจะเป็นไทยลาวร้านอาหารเวียดนามหรืออาหารก๋วยเตี๋ยวเฝอ
อ่า
ทุกที่จะต้องมีสาวๆรุมล้อม
จะมีเด็กๆอยู่ข้างกาย แล้ววันนี้ผมเดาหน้าจะต้องมีด้วยนะ
เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ไอ้ยะ
คือ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอติดตาม
เฮ้ย
น้องเอ็ม
ชม
เฮ้ย
ครับถ้าไม่มีนี่บ่าวเต๋อนอนไม่หลับได้
อ่า
เฮ้ย
พี่น้อง
ถ้าไม่มีนี่แสดงว่ามาไม่ถึงเมืองคองครับ
ไม่ถึงเอ็มด้วยฮะเออ
โอเคครับพี่น้องครับคลิปหน้าครับติดตามรับชมการกินข้าวที่ฮัก
เมืองคองโฮมสเตย์
เมืองคองโฮมสเตย์เนาะเมนูยังบ่ฮู้จักนะครับเพราะว่าเอ็มออนทัวร์จะเซอร์ไพรส์ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ตอนเย็นทีเดียว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ครับผม
ติดตามรับชมกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
อ้ายฮักฮักฮักน้องคนเดียว บ่คิดเลี้ยวสิเบิ่งแนมไผ ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ความสุขของอ้าย ขอได้แต่ฮัก วาสนาบ่คู่ควรคนดี